เปิดหน้ามืดไฮโซปลื้มเห็นหน้าสวยๆแต่ชีวิตจริงซกมกโสโครก
อะไร ทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย
ฉันโดนทัวร์ลงมาเยอะแล้ววันนี้ทัวร์ต้องไปลงที่เธอ
อะไรอะไรที่พูดโสโครกอะไรอะอะไร
ฉันไปสังเกตและตรวจเจออะไรบางอย่างในตัวเธอ
อะไรอะอะไรอะ
นี่แปรงเธอเนี่ยแปรงเธอเนี่ยมันโสโครกแล้วก็มาบ่นว่ามันเป็นสิวเพราะอะไรเพราะเธอไม่เคยล้างแปรงเลยไม่ได้ล้างมากี่เดือนแล้ว
ไม่ไม่ไม่เคยล้างแปรงไม่เคย
นี่ไงเป็นปีแล้วที่เขาไม่ได้ล้างนี่คือนิสัยที่คุณต้องแก้ไข
พูดเยอะเอาไปล้างให้หน่อยค่ะเอาไปล้างให้หน่อย
ฉันจะสอนเธอล้างมานี่คนซกมกโสโครกอย่างเธอ
พี่แมนแน่นอนสอนปื้มล้างแปรงเกิดอะไรขึ้นนะคะนี่เป็นคอนเทนต์ที่ปื้มงงมากคืออะไรทำอะไร
นี่วิธีล้างเธอใช้ตัวนี้นี่บัตรล้างแปรงฉันคิดถึงเธอเลยเห็นใน TikTok เด้งขึ้นมานี่ เนี่ยอย่างเงี้ยเธอเอาน้ำหยอดออกไปแค่นี้นะ
อ่ะอ่ะเราทำไงคะ
เนี่ย ปุ๊บ หมุนหมุนอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเนี่ย เนี่ยมันจะไปทำการชะล้างความสกปรกของเธอเนี่ยเป็นไงโสมกไหมล่ะสกปรกไหมล่ะ
อืม สกปรก
บอกแล้วว่าสกปรกเธอต้องล้างตลอด
อืมดูดิ อุ้ยทุกคน ปื้มรู้สึกแบบสกปรกมากเลยอะค่ะ เสร็จแล้วเราแค่ล้างบาร์มให้สะอาดเอาน้ำล้างแล้วก็น้ำล้างแปรงแค่นี้แปรงเราก็จะสะอาดแล้วค่ะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาไปผึ่งให้แห้ง โอ้ยเหมือนได้แปรงใหม่ พี่แมนเปิดโลกมากรู้สึกดีมากเลยรู้สึกว่าแบบสิ่งสกปรกแบบหยุดแต่ทั้งหน้าปุ้มเลยอะ
เป็นไง ก็ใช่ไงดิเธอถึงมีสิวขึ้นเยอะไงขอบคุณฉันหรือยัง
ขอบคุณค่ะคือสิวผดปุ้มเยอะมากทุกคนถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ
ทีนี้ก็จะได้รู้แล้วนะว่าผู้หญิงที่เขาสะอาดจริงๆอ่ะเป็นคนยังไงเขาใช้วิธีไหนความซกมกจะได้หายไป
เอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทัวร์อย่าลืมไปลงไฮโซปลื้มด้วย
อันนี้ยอมรับสกปรก